สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามาดูบ้านไม้สองชั้นนะครับ ชั้นล่างปูนนะครับ อันนี้ต่อเติมนะครับ ต่อเติมด้านข้างเป็นระเบียงนะครับ อันนี้จะพามาดูภายนอกก่อนนะครับ อันนี้เพิ่มบันไดนะครับ บันไดระเบียง อันนี้ห้องน้ำนะครับ อันนี้บาน ซื้อจากโฮมโปรนะครับ บานอันนี้ อันนี้ช่างชาวบ้านนะครับ ก็งานก็ อันนี้ข้างนอกยังไม่ได้เก็บท่อนะครับ อันนี้บ้านสไตล์ชนบทนะครับ ต่อเติมแบบบ้านๆ เดี๋ยวจะพาขึ้นมาดูข้างบนกันนะครับ อันนี้ตัวต่อเติมด้านหน้าคือของเก่านะครับ
อันนั้นเพิ่งทาเอง
อันนี้ประตูกันหมานะครับ อันนี้เพิ่งทาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ทาเล่นๆอยู่บ้าน อันนี้เจ้าของบ้านทาเองนะครับ ก็จะหยดย้อยนิดหน่อยนะ อันนี้กระเบื้องก็ซื้อจากโฮมโปรนะครับ อันนี้ระเบียงครับ ระเบียง อันนี้ก็ยังไม่ได้ขัดอะไรมากมายนะ เป็นไม้ทั้งต้นนะ เอามาทำเป็นที่นั่งนะ เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นระเบียงนั่งเล่นชิวๆหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับโฮมโปรซื้อมาหนึ่งชุดมาเจาะออกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ติดรูปบรรพบุรุษนะครับ สไตล์ชนบทครับ ชอบติดรูปบรรพบุรุษกันนะครับ อันนี้มาดูห้องน้ำชั้นบนนะครับ อันนี้ก็ช่างกระเบื้องชาวบ้านนิดหน่อยนะครับ อันนี้กระเบื้องจากโฮมโปรนะครับ ฝ้าด้านบนเป็นยิปซัมฉาบเรียบนะครับ
นี่วันนี้ แล้วเนี่ย วันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวจะพามาดูข้างในนะครับ ข้างในล็อกนะครับ พามาดูชั้นล่างนะครับ เพราะว่าด้านบนด้านในก็คือเราไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราทำแค่ตรงระเบียงอันนี้ใหม่ กับ ก็คือ ตัวปูนนี่นะครับ อันนี้ทำใหม่ ฝั่งซีกซ้ายนะครับทำใหม่ อันนี้บ้านดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้น ประมาณ50 เซนนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูข้างในนะครับ ว่าจะดีดขึ้นยังไงนะครับ พอดีการดีดขึ้นนี่เป็นเก็บความเรียบร้อยนะครับ มองไม่เห็นนะครับ อันนี้ยกขึ้น50 เซนแล้วก็ต่อเหล็กกล่องขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปเก่าให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เดิมเป็น อันนี้ขึ้นไปชั้นบนนะครับ กระเบื้องนี้ปูใหม่นะครับ แต่ก่อนเป็นขัดหยาบธรรมดานะครับ อันนี้ห้องน้ำชั้นล่างจะตรงกับห้องน้ำชั้นบนเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ทำใหม่นะครับ อันนี้ห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ อันนี้ก็คือบ้านปูนนะครับ เอ้ย บ้านไม้นะครับ อันนี้ต่อมาระเบียงนะครับ ระเบียงต่อออกมาก็จะได้ห้องนอนห้องนี้ห้องหนึ่งนะครับ อันนี้หน้าต่างเก่านะจาก ทุบจากของเดิมนะ ของเดิมหน้าต่างจะอยู่ตรงนี้นะ ก็ย้ายหน้าต่างนี้มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ก็คือหน้าต่างเดิมมีอยู่แล้วก็ใช้หน้าต่างเดิมนะ ทาสีใหม่ ชั้นบนไม่ค่อยได้ขึ้นมานะพอดีทำชั้นล่างเสร็จก็อยู่แต่ชั้นล่างกันนะครับ อันนี้ก็ ห้องสไตล์ ไม้อัดนะครับ เป็นแบบโบราณ จ้ะ อันนี้หลังคาเดิมเป็นรอนคู่นะครับ พอดีมีการรั่วก็เปลี่ยนเป็นเมทัลชีทเรียบร้อยนะครับ ผมขอจบการรีวิว การรีโนเวทบ้านไม้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้อนาคตจะมีการทำฝ้าทำอะไรต่อนะครับ แต่ตอนนี้ทำได้แค่นี้ครับ
จบการรีวิวแล้วยังพูดต่ออีกเนาะถึงบอกไงว่าพูดแต่น้ำเนื้อไม่มี
ไปแล้วครับ
ไป เร็ว ไปกัปตัน
บึ้นบึ้นปากตา บึ้นบึ้นปากตา อีนั่นละพูดเลยนะ
หลานอย่าเล่นประตูมาไอ้นี่มันกระจกมันจะหลุด
จะจับไม่ได้
มา
หลาหลาหลา จะจับไม่ได้หลาหลาหลา
ไหนน้าขวัญล่ะ
กัปตันพูดสิ กัปตัน
ประตูล็อกปิด นักกว่าน้อง
ไหนน้าขวัญล่ะ
กัปตันพูดสิ ขอจบการรีวิว
ก็จำการรีวิว
เพียงเท่านี้
เพียงแค่นี้
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายด้วย
บายบายเลย อะไร
เขาสารเขาเอาไปสีแล้ว